มีคุณยายคนหนึ่งบอกว่า แค่มีอาชีพ แค่มีรายได้ แค่นี้ก็อยู่ได้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกละ ตอนนั้นก็คิดว่า น่าจะจริงอย่างที่คุณยายพูด กระทั่งคุณยายหายไปหลายวัน ได้เจอแกอีกครั้ง ถึงได้รู้ว่าแกป่วย เปิดร้านไม่ไหว เงินก็ใกล้จะหมด ถึงตอนนี้ แค่มีอาชีพ แค่มีรายได้ คงไม่ใช่คำตอบที่ดีของชีวิต ถ้าชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มีความมั่นคง แล้วชีวิตที่มีความมั่นคง ก็จะต้องมีการวางแผนการเงินที่ดี แล้วการวางแผนการเงินที่ดี จะต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ย พีระมิดทางการเงินเหรอ อืม นี่แหละจุดเริ่มต้น ขั้นแรกก็ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายและวางแผนหนี้สินซะก่อน รายได้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องแบ่งเป็นเงินออมและลงทุน สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินก้อนแรกที่ควรมีก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน อาจจะฝากไว้กับธนาคาร หรือจะเป็นกองทุนรวมตราสารเงิน หรือตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีสภาพคล่องสูงก็ได้ ส่วนภาระหนี้สินรวมไม่ควรเกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นหนี้สินที่ไม่รวมหนี้บ้าน ก็ไม่ควรเกิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น หนี้รถ หนี้ผ่อนสินค้า ถ้ามีหนี้สินในสัดส่วนที่มากเกินไป จะทำให้มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะมีปัญหาทางการเงินในระยะยาวได้ ตัวอย่างการวางแผนการเงินและวางแผนหนี้สิน กรณีไม่รวมหนี้บ้าน หากมีรายได้ หนึ่งร้อย บาท จะแบ่งออกเป็นเงินออม สิบ บาท ผ่อนชำระหนี้สิน ยี่สิบ บาท และเหลือไว้ใช้จ่าย เจ็ดสิบ บาท ตัวอย่างการวางแผนการเงินและวางแผนหนี้สิน กรณีรวมหนี้บ้าน ถ้ามีรายได้ หนึ่งร้อย บาท ก็จะแบ่งออกเป็นเงินออม สิบ บาท ผ่อนชำระหนี้สิน สามสิบห้า บาท และเหลือไว้ใช้จ่าย ห้าสิบห้า บาท จากนั้นก็จะเป็นการวางแผนในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง ทั้งประกันภัยทรัพย์สิน เช่น รถ บ้าน รวมไปถึงประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง และประกันอุบัติเหตุ เพราะเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น การทำประกันภัยก็จะสามารถช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการออมและการลงทุนโดยแบ่งตามเป้าหมาย เป้าหมายระยะสั้นไม่เกิน สาม ปี ก็ใช้วิธีการฝากธนาคาร กองทุนรวมตลาดเงิน ตราสารหนี้ระยะสั้น โดยเน้นสภาพคล่อง เป้าหมายระยะปานกลาง สามถึงเจ็ด ปี ก็เลือกเป็นกองทุนรวมผสม หรือพอร์ตลงทุนความเสี่ยงระดับปานกลาง สุดท้ายก็คือเป้าหมายระยะยาว เจ็ด ปีขึ้นไป ซึ่งมีทางเลือกที่หลากหลาย ทั้งประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ บำนาญ ยูนิตลิงก์ หรือพอร์ตลงทุนความเสี่ยงระดับปานกลางถึงสูง อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญในการวางแผนการเงินก็คือการวางแผนภาษี ซึ่งเป็นการวางแผนในส่วนของเงินได้พึงประเมินแต่ละประเภท คาดการเงินได้ที่รับเข้ามาในปีภาษีนั้นๆ รวมถึงค่าลดหย่อนที่ควรรู้ เช่น ค่าลดหย่อนบุตร ค่าลดหย่อนบิดามารดา ค่าลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูผู้ที่พิการ เงินบริจาค และผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆ และสุดท้าย การวางแผนมรดก ข้อดีของการวางแผนมรดกคือ การทำพินัยกรรม เพื่อส่งต่อทรัพย์สินให้กับทายาท หรือบุคคลที่เราต้องการมอบทรัพย์สินให้ได้รับอย่างถูกต้อง ครบถ้วน ลดปัญหาความขัดแย้งในอนาคต ทำให้เรามั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเรา
ตั้งแต่ป้าได้เรียนรู้การวางแผนการเงินก็ก็ช่วยให้การเงินของป้าดีดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อย่างป้าขายของก็ได้กำไรวันละพันหนึ่ง ป้าก็เก็บไว้เป็นเงินออมร้อยหนึ่ง ตอนนี้ป้าไม่ต้องผ่อนบ้านแต่ก็ยังมีหนี้สินอยู่บ้าง ก็เลยแบ่งเงินมาไว้ใช้หนี้สองร้อย แล้วป้าก็เหลือวันละเจ็ดร้อยไว้ใช้จ่าย จากเมื่อก่อนที่ป้าไม่ได้วางแผนการเงินเลย แล้วก็จะมีปัญหาการเงินเข้ามาเป็นระยะระยะ มันก็ทำให้เครียดนะ แต่ตอนนี้ป้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการเงินแล้ว ตั้งแต่ป้าได้รู้จักการวางแผนการเงินนี่แหละค่ะ
นี่แหละ ชีวิตที่มั่นคง ชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีการวางแผนทางการเงิน